สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้อยู่กับสตอรี่กันอีกแล้วไปได้ดอกกะหล่ำดอกผักกาดนะเอออะไรนั่นแหละวันนี้เราจะมาแกงส้มดอกไอไลโซนี้กันนะคะอย่างแรกเตรียมดอกเซตก็เรามาทำการบีบส้มตัวหัวใจเด็ดสำคัญในการทำแกงส้มของเรานะคะหลังจากเตรียมเครื่องเคียงและก็ผักก็ทำการแบ่งเครื่องแบ่งเคยใส่เกลือไว้น้อยๆทำการขูดเกล็ดปลานะคะเอาขี้วักพุงเอาทรายออกนะคะ ไปตั้งหม้อใส่น้ำนะคะพอน้ำปรุงก็เชเครื่องลงไป แล้วก็พอปรุงแล้วก็เชเครื่องให้เข้ากับน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะแล้ว ใส่ปลาเป็นวัตถุดิบหลักของเรากันได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องหลังจากน้ำปรุงแครกๆปลาเริ่มเปลี่ยนสีก็ทำการใส่ดอกกะหล่ำลงไปหลังจากนั้นปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะพอปรุงแครกได้เถหลังจากเราปรุงชูรสได้แล้วก็ใส่ส้มเป็นอันว่าชุดตายเพื่อนนะคะพอข้าวเครื่องไรเทศก็เคี่ยวให้แครกๆก็เป็นอันว่าร้อยแกงส้มของเรานะคะง่ายๆเนาะ